สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูไก่ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องความเป็นมาของชาติไทย ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ บทที่ 1 เรื่อง พัฒนาการของสมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยเป็นสมัยที่อาณาจักรไทยมีการพัฒนาการความเจริญในด้านต่างๆ หลายด้าน การเรียนรู้และเข้าใจพัฒนาการของสมัยสุโขทัยทำให้เรามีความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษของเรา เกิดความรักความหวงแหนวัฒนธรรมภูมิปัญญา ที่เป็นมรดกของชาติ ต่อมานะคะเรามาดูหัวข้อที่ 1 ก็คือในเรื่องของการตั้งอาณาจักรสุโขทัย ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเมื่อปีพุทธศักราช 1792 บริเวณที่เป็นบริเวณลุ่มแม่น้ำต่างๆ เช่น ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มแม่น้ำยม ลุ่มแม่น้ำปิง มีชุมชนโบราณหลายแห่งตั้งถิ่นฐานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แล้วอาศัยอยู่เรื่อยมาจนถึงสมัยประวัติศาสตร์ ดินแดนในแถบนี้เคยถูกอาณาจักรเขมรโบราณซึ่งมีความยิ่งใหญ่มาก ได้ขยายอิทธิพลเข้ามาปกครอง ชุมชนหลายแห่งในบริเวณนี้ เช่น ชุมชนชาวสยาม ชุมชนชาวมอญ ชุมชนชาวลาว ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขมร ดังมีตำนานเรื่องพระร่วงส่งส่วยให้เขมร มีโบราณสถานที่เป็นศิลปะทางเขมร ซึ่งมีการก่อสร้างก่อนสมัยสุโขทัยเป็นหลักฐานที่ยืนยัน เช่น ศาลตาผาแดง พระปรางที่วัดศรีสวาย ที่จังหวัดสุโขทัย พระปรางที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงที่อำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งรูปภาพที่นักเรียนเห็นในหน้า 52 นะคะ เป็นรูปภาพซึ่งเป็นโบราณสถานในวัดพระศรีมหาธาตุเฉลียง อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ในพุทธศตวรรษที่ 18 ผู้นำคนไทยสองท่านคือ พ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราชกับพระสหายก็คือ พ่อขุนบางกลางหาว ร่วมมือกันขับไล่อำนาจของเขมรออกไปได้สำเร็จ แล้วพ่อขุนผาเมือง ซึ่งมีอาวุโสกว่า พ่อขุนบางกลางหาว ได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย เมื่อปีพุทธศักราช 1792 มีพระนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิต นับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วง รูปภาพที่นักเรียนเห็นในหน้า 54 นะคะ อันนี้คือวัดพระธาตุนะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดสุโขทัย ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูกันในหน้า 55 นะคะ จะเป็นพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่า พระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยมีพระนามว่าอะไรบ้างแล้วขึ้นครองราชย์เมื่อปีใดนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะคะของสมัยสุโขทัยก็คือ 1. พ่อขุนศรีอินทราทิต ขึ้นครองราชย์ราวปีพุทธศักราช 1792 องค์ที่2นะคะก็คือพ่อขุนบางเมืองนะคะ ปีที่ขึ้นครองราชย์นะคะเป็นปีที่ไม่ปรากฏชัดเจนนะคะแต่พระองค์ ขึ้นครองราชย์จนถึงปีพุทธศักราช 1822 นะคะต่อมาค่ะอันดับที่ 3 ก็คือพ่อขุนรามคำแหง ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 1822 ถึงปีพุทธศักราช 1841 อันดับที่ 4 นะคะก็คือพญาเรอไทย ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 1841 ส่วนถึงปีใดนั้นไม่ปรากฏนะคะที่ชัดเจน อันดับที่ 5 ก็คือพญาง่วนำถมนะคะ ปีที่ขึ้นครองราชย์นะคะไม่ปรากฏชัดเจน แต่พระองค์ขึ้นครองราชย์ถึงเมื่อปีพุทธศักราช 1890 นะคะอันดับที่ 6 ก็คือพระธรรมราชาที่ 1 หรือพญาลิไทยนะคะขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 1890 ถึงปีพุทธศักราช 1911 อันดับที่ 7 นะคะก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 2 นะคะขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 1911 ถึงปีพุทธศักราช 1942 อันดับที่ 8 นะคะก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 3 นะหรือพญาไสลือไทยหรือพญาไสริไทยนะคะขึ้นครองราชย์เมื่อปี ขึ้นครองราชย์นะคะเมื่อปีพุทธศักราช 1942 ถึงปีพุทธศักราช 1962 ลำดับที่ 9 นะคะก็คือพระมหาธรรมราชาที่ 4 นะคะพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 1962 ถึงปีพุทธศักราช 1981 หลังจากปีพุทธศักราช 1981 กรุงสุโขทัยอยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา กรุงสุโขทัยไม่มีกษัตริย์ปกครอง ต่อมาสุโขทัยถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2006 ต่อมานะคะ หัวข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของการพัฒนาด้านการเมืองการปกครองและก็เศรษฐกิจ ข้อ 2.1 นะคะ ด้านการเมืองการปกครอง การสร้างความมั่นคงของสุโขทัยในระยะแรก กรุงสุโขทัยยังมีดินแดนที่ไม่กว้างขวางมากนัก และต้องทำสงครามกับอาณาจักรใกล้เคียง เพื่อขยายอำนาจ เช่น ขุนสามชน เจ้าเมืองชอด ได้ยกทัพมาตีเมืองตากของสุโขทัย ในการรบครั้งนี้ พระโอรสเล็กของพ่อขุนศรีอินทราทิต ชนช้างเอาชนะขุนสามชนได้ พ่อขุนศรีอินทราทิตทรงตั้งชื่อให้ท่านว่า พระรามคำแหง หมายถึง รามผู้กล้าหาญในสมัยของพ่อขุนรามคำแหง สุโขทัยมีอำนาจมั่นคงและขยายดินแดนได้กว้างขวาง โดยเฉพาะพระองค์ใช้วิธีการผูกมิตรกับเพื่อนบ้าน เช่น ล้านนา พะเยา นครศรีธรรมราช มอญ และส่งทูตไปจีน และการทำสงคราม 2. สถานะของผู้ปกครอง ในระยะแรกของกรุงสุโขทัยยังมีดินแดนที่ไม่กว้างใหญ่ ประชาชนมีน้อย ทำให้ผู้ปกครองสุโขทัยมีความใกล้ชิดกับประชาชนเปรียบเสมือนพ่อกับลูก ผู้ปกครองจึงเรียกว่าพ่อขุน ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กรุงสุโขทัยมีความมั่นคงทางด้านการเมืองการปกครอง พ่อขุนรามคำแหงทรงปกครองประชาชนอย่างใกล้ชิด ในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่ 1 หรือหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง กล่าวถึงวิธีการที่พ่อขุนรามคำแหงทรงใช้เพื่อให้เกิดความสงบสุขแก่ราษฎร เช่น ทรงให้แขวนกระดิ่งไว้ที่หน้าประตูวัง เพื่อให้ประชาชนที่เดือดร้อนมาสั่นกระดิ่งร้อนทุกข์ และยังทรงอบรมสั่งสอนขุนนางและราษฎรให้รู้บาปบุญคุณโทษ ต่อมาในสมัยสุโขทัยได้รับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์จากนครพันและนครศรีธรรมราช ทำให้มีแนวคิดธรรมราชามาใช้ในการปกครอง โดยกษัตริย์ปกครองตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ผู้ปกครองเรียกว่าพระมหาธรรมราชา หลักธรรมที่นำมาใช้ในการปกครอง เช่น หลักทศพิธราชธรรม หรือหลักธรรม10ประการ ประการสำคัญของผู้ปกครอง เช่น การบริจาค การให้ทาน การมีความซื่อตรง การยึดมั่นในศีลธรรม การไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นต้น 3. รูปแบบการปกครอง ในสมัยสุโขทัย การปกครองราชอาณาจักรแบ่งเขตการปกครองออกเป็นดังนี้ 1. เมืองหลวง เป็นศูนย์กลางการปกครองและเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม บางสมัยเมืองหลวงย้ายไปที่เมืองพิษณุโลก 2. เมืองลูกหลวง เป็นเมืองที่บรรดาลูกหลวงออกไปปกครอง ทำหน้าที่เป็นเมืองหน้าด่าน และเป็นที่สะสมเสบียงอาหารและกำลังคน เมืองลูกหลวงจะประกอบไปด้วย เมืองศรีสัชนาลัยทางเหนือ เมืองสะหลวงทางใต้ เมืองสองแคว หรือจังหวัดพิษณุโลกทางตะวันออก เมืองชากังลาว หรือจังหวัดกำแพงเพชรทางทิศตะวันตก 3. เมืองพญามหานคร เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ห่างจากเมืองลูกหลวงออกไป เมืองหลวงอาจส่งคนไปเป็นเจ้าเมือง หรือเป็นเชื้อสายของเจ้าเมืองเดิม เมืองพญามหานครมีอำนาจปกครองตนเอง แต่ขึ้นตรงต่อสุโขทัย เช่น เมืองเชียงทอง หรือจังหวัดตาก เมืองชุมพร 4. เมืองออกหรือเมืองประเทศราช เป็นเมืองที่มีกษัตริย์ของตนปกครอง แต่ยอมอ่อนน้อมต่อสุโขทัยด้วยการถวายเครื่องบรรณาการ เมืองประเทศราชอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง เช่น เมืองนครศรีธรรมราช เมืองเมาะตะมะ 4. ราษฎรสมัยสุโขทัย ราษฎรมีอิสระในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ ดังที่ศิลาจารึกหลักที่ 1 ระบุว่า ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า ประชาชนต้องอยู่ภายใต้การปกครองที่มีกฎหมาย เช่น กฎหมายลักษณะโจร นั่นหมายความว่าในยามสงบประชาชนจะทำไร่ไถนาค้าขาย ในยามสงครามต้องทำหน้าที่เป็นทหาร 5. การเสียอำนาจของสุโขทัย การที่สุโขทัยต้องอ่อนแอ และตกเป็นของกรุงศรีอยุธยาเกิดจากสาเหตุหลายประการ เช่น ความอ่อนแอทางด้านการทหาร การแย่งชิงอำนาจภายในของสุโขทัย การค้ากับต่างประเทศเริ่มตกต่ำ ทำให้อำนาจทางเศรษฐกิจหมดไป ประกอบกับกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ทางตอนใต้มีความเข้มแข็งทางด้านการเมือง การทหารเพิ่มขึ้น และอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดีกว่าสุโขทัย คือ มีแม่น้ำไหลผ่าน และอยู่ใกล้กับทะเล จึงทำให้กรุงศรีอยุธยากลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแทนสุโขทัย 2.2 ด้านเศรษฐกิจ 1. การเกษตร อาชีพหลักของประชาชนในสมัยสุโขทัยคือการเกษตรแบบพึ่งตนเอง พืชหลักที่ปลูกก็คือข้าว พืชอื่นๆ เช่น มะม่วง มะพร้าว มะขาม ตาล หมาก พลู มีตลาดสำหรับนำสินค้ามาขายเรียกว่า ประสาน ตัวอย่างสินค้าที่ขายที่ประสาน ได้แก่ หมาก มะม่วง ตาล พลู มะพร้าว มะขาม 2. การค้าขาย การค้าของสุโขทัยมีทั้งการค้าภายในและการค้ากับดินแดนภายนอก การค้าภายในเป็นการค้าขายเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น เครื่องถ้วยชาม ผ้า เครื่องจักสาน มีด ส่วนการค้ากับภายนอกแบ่งออกเป็นการค้ากับดินแดนต่างๆ บนผืนแผ่นดินไทย และการค้ากับต่างประเทศดังนี้ 1. การค้ากับภายนอก มีความสำคัญอย่างมากต่อเศรษฐกิจของสุโขทัย เพราะสุโขทัยเป็นเมืองที่อยู่ในเส้นทางการค้ามาตั้งแต่สมัยโบราณ หัวเมืองต่างๆของสุโขทัยอยู่บนเส้นทางบริเวณแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำปิง และแม่น้ำป่าสัก ซึ่งสะดวกในการติดต่อกับเมืองรอบๆ เช่น ทางเหนือมีทิศทางติดต่อกันจนถึงลุ่มแม่น้ำโขง ทางตะวันตกมีเส้นทางจากสุโขทัยไปทางตะวันตกผ่านเมืองตาก ไปออกยังเมืองเมาะตะมะของมอญ ซึ่งเป็นเมืองท่าสู่ทะเลอันดามัน อ่าวเบงกอล และทะเลอินเดียตอนใต้ ในทางใต้มีเส้นทางผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา และติดต่อไปจนถึงนครศรีธรรมราช การตั้งอยู่ในเส้นทางทางการค้าทำให้การติดต่อค้าขายกับดินแดนภายนอกมีความสะดวก ทางการได้ส่งเสริมการค้าให้สะดวกยิ่งขึ้น ด้วยการอนุญาตให้พ่อค้าขายอย่างเสรีและยกเว้นการเก็บจังกอบหรือจะกอบ หรือภาษีผ่านด่านให้แก่พ่อค้าต่างถิ่น ทำให้มีพ่อค้าต่างถิ่นเข้ามาติดต่อค้าขายมาก ดังปรากฏในหลักศิลาจารึกที่หนึ่งว่า เมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหง เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบ ในไพร่ลู่ทาง เพื่อนจูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ม้าค้าม้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า 2. การค้ากับต่างประเทศ การค้าขายทางทะเลระหว่างไทยกับต่างชาติ มีตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้ว โดยมีชาวจีน อินเดีย และอาหรับ เดินทางเข้ามาค้าขายและมีการค้าขายรูปแบบใหม่เกิดขึ้นในสมัยนี้คือ การค้าภายในระบบรัฐบรรณาการระหว่างไทยกับจีน พ่อค้าจีนนำผ้าไหม เครื่องชาม มาขาย และซื้อสินค้าพื้นเมือง เช่น ของป่า และสินค้าที่สุโขทัยเป็นพ่อค้าคนกลางนำมาขาย เช่น สินค้าอาหรับเป็นต้น นอกจากนี้สุโขทัยยังได้ผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่าเครื่องสังคโลก ทั้งเพื่อขายในราชอาณาจักรและส่งไปขายยังรัฐใกล้เคียง เช่น มลายู อินเดีย ลังกา มอญ และค้าขายกับต่างประเทศในสมัยสุโขทัย ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นการดำเนินการโดยราชสำนักหรือเอกชน แต่สมัยอยุธยา การค้าขายกับต่างประเทศ เป็นการค้าขายแบบผูกขาดของราชสำนัก สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาสาระที่เราเรียนในบทที่ 1 เรื่องพัฒนาการของสมัยสุโขทัย ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ